ทุกคนค่ะเรามาดูคนกำลังจะยิงปลานะคะ บอกเขาเจอปลาทับทิมตัวเบ้อเริ่มเลย นี่ค่ะ ดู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 
นี่ลอยมากลางหน่อยนี่
จะได้กันไหม ไหนอะปลา โดนเปล่า
บ่โดน
โดนไหม
บ่โดน เอาไหมเอาไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่โดนไม่โดนค่ะ เอาใหม่ค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ เนี่ยค่ะตัวปลาค่ะทุกคน ลอยขึ้นมาผิวน้ำนะคะ
นี่ ไม่พี่
ถ่าย ไปเลย ถ่ายตรงนี้เทน เอาเลย ไม่โดน
หายตัวเลยล่ะ นี่ได้แล้ววันนี้เดี๋ยว
เอาเลยค่ะ นี่ปลาทับทิมตัวเบอเริ่มเลยมีหลายตัวด้วย เข้าไปข้างล่างแล้วอยู่ข้างล่างอ่ะใต้ทางเดินอ่ะ
โดนเนี่ย
โดนเปล่า
โดนหางว่ะ โดนหางโดนหาง โดนหางโดนหาง
นี่ โดนค่ะทุกคนโดนโดน
รถอีดีก็ต้องพ้นดิ
เรียบร้อย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โดนค่ะ
มันไปที่มันนิ่ง
ปลานิลหรือปลาอะไรคะ
มันนิ่งมันนิ่ง
ปลานิลเหรอคะนี่ค่ะทุกคนเห็นไหม
ก็พี่ว่าต้องพ้นดิ
โอ้ยแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวไปดูใกล้ๆกัน นี่ค่ะมือยิงค่ะ มือสังหารนะคะ โอ
ปลาด้วยหนังส้ติ๊กครับ
นี่ค่ะไหนไหนอาวุธคะ
นี่มาทายมาทายปลาดิ
อาวุธคะ
ทายปลาเนี่ย มาทายปลาเนี่ย มันนี่เนี่ย
นี่
อุ้ยไซส์ใหญ่เลยครับไซส์โลเลย
นี่
สุดยอดครับ
เนี่ยค่ะ
ปลานิลไซส์โลครับ
โอ้
นี่ฮะง่ามหนังสติ๊กยิงปลาครับนะ
เดี๋ยวนะคะ
นี่ โดนช่วงหางครับ โอ้เลอะเลยไซส์โลเลยฮะ
ไหนดูใกล้ๆหน่อย
อุ้ยแก้วเลยเผาเผา
ไหนดูใกล้ๆหน่อย
เอาตักขึ้นมาให้พ่อผม ไปว่าถูกต้อง ปลานิลที่ยิงได้นะครับ ก็มาทอดครับ